ดาวศุกร์นะคะเกี่ยวข้องกับชาวมังกรเนื่องจากเป็นดาวตัวแทนเรื่องงานนะคะ ในรอบนี้ย้ายจากกำลังที่อ่อนแอนะคะ เข้าสู่กำลังที่เข้มแข็งขึ้นนะคะ ดังนั้นก็จะส่งผลกับเนื้อหาทิศทางเรื่องงานการของชาวมังกรอย่างไรไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดที่ลัคนาราศีมังกรรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง 15 มกราคมถึง 14 กุมภาพันธ์ก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องการพยากรณ์อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดาวศุกร์นะคะเป็นดาวโคจรรายเดือนนะในรอบนี้ก็ถึงกำหนดขยับย้ายภพเรือนนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาดาวศุกร์มีกำลังเป็นประนะคะ ประแปลว่าไม่ค่อยแน่นอน ดังนั้นเรื่องงานการของชาวมังกรที่ผ่านมาก็จะเป็นลักษณะมีบ้างไม่มีบ้างนะหรือว่าไม่ค่อยเสถียรกับเรื่องหน้าที่การงานความเจริญก้าวหน้านะคะสำหรับในวันที่ 21 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนจะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะ และกำลังของดวงดาวจากเดิมที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ดาวศุกร์ของชาวมังกรจะมีความเสถียรมั่นคง ดังนั้นในเชิงการงานนะคะ ในช่วงดังกล่าวชาวมังกรจะมีกิจกรรมการงานที่สม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับการริเริ่มสิ่งใหม่นะอะไรที่กำลังริเริ่มกำลังลงทุนนะคะ หรือรอองค์ประกอบในการจะเปิดตัวต่างๆ ถือว่าจะเข้าสู่สภาวะที่มีความเสถียรมั่นคงนะมีลักษณะการงานที่หยิบจับทำสม่ำเสมอนะคะ อาจหมายถึงงานการหน้าที่ความรับผิดชอบ การงานการค้าก็ได้นะหรือช่วงนี้นะคะ มีกิจกรรมที่ต้องรับผิดชอบเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะเนื่องจากดาวไปอยู่ในภพเรือนปุตตะนะคะ จึงมักเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกหลานบริวารได้นะคะ มีกิจกรรมคลุกคลีนะหรือมักจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันบ่อยขึ้นนะคะ ดาวศุกร์นะคะจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานการลงทุนการต่อยอดเก็งกำไรด้วยนะเมื่อมีกำลังเข้มแข็งนะคะ ก็บ่งบอกว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะมีลักษณะลาภผลบางอย่างเกิดขึ้นได้ในเชิงลงทุนน้อยได้มากนะคะ เป็นช่วงที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการเก็งกำไรลงทุนเรียกว่าอาจจะเป็นช่วงที่ชาวมังกรสนใจเรื่องเหล่านี้เป็นพิเศษนะคะ สำหรับดาวศุกร์นะคะ โดยความหมายกว้างๆทั่วๆไปก็หมายถึงเรื่องอาหารการกินของใช้ของสวยงามได้นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะใครทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องผลิตภัณฑ์บริการเหล่านี้นะก็อาจจะมีลักษณะ การเงินการงานที่มันมีความเสถียรสม่ำเสมอเป็นจังหวะดีขึ้นกว่าที่ผ่านมานะคะ นอกจากนี้มันยังหมายถึงในเชิงการได้ข้าวของด้วยนะได้ของฝากของใช้นะหรืออะไรที่เป็นเชิงลาภปากช่วงนี้ก็อาจจะมีได้สำหรับชาวมังกรนะคะ ในช่วงท้ายๆเดือนนะคะ ดาวพุธก็จะเดินโคจรเข้ามาอยู่ร่วมด้วยนะเรียกว่าในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนะคะ จะมีดาวไปรวมอยู่ในภพปุตตะของชาวมังกรถึง 5 ดวงด้วยกันบ่งบอกชีวิตของชาวมังกรนะคะ ก็จะเทไปรวมอยู่ในเรื่องของปุตตะก็คือเรื่องของ การก่อเกิดสิ่งใหม่นะคะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นในบ้านในครัวเรือนนะไม่ว่าจะเป็นความเจริญก้าวหน้าการริเริ่มกิจการหรือว่าช่วงนี้ไปสนใจอะไรแปลกๆใหม่ๆส่งผลให้ต้องเรียนรู้นะคะชีวิตไปเกี่ยวข้องกับเรื่องภาระรับผิดชอบเลี้ยงดูมากช่วงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องลูกหลานบริวารรวมไปถึงในเชิงภาระสัตว์เลี้ยงนะคะหรือช่วงนี้บางคนสนใจเรื่องการลงทุนมากเป็นพิเศษนะก็จะเป็นเนื้อหาดวงดาวที่ไปรวมตัวกันอยู่ในเรื่องราวเหล่านี้นะคะ สำหรับดาวเมื่อรวมตัวกันนะคะก่อเกิดคู่ของความเสน่หาเกิดขึ้นด้วยนะคะชาวมังกรจะมีเสน่ห์ดึงดูดเป็นพิเศษกับเรื่องของคนต่างวัยนะช่วงนี้อาจจะ เกี่ยวข้องคลุกคลีกับคนศักดิ์ต่ำกว่าก็ได้หรือช่วงนี้คนรอบตัวให้ความเกื้อหนุนในเชิงอารีอารอบเป็นพิเศษนะคะการไปเกี่ยวข้องกับการมีอัธยาศัยสัมพันธ์ไมตรีนะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วได้ช่วงนี้จึงเป็นลักษณะการพบรักครั้งใหม่ก็ได้หรือมีคู่คิดผู้ช่วย partner ในเชิงการงานการลงทุนเกิดขึ้นได้นะคะ สำหรับดาวกลุ่มเหล่านี้นะคะอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนลาภะนะก็จะส่งผลลาภผลก็จะมีเข้ามาด้วยนะคะลาภผลช่วงนี้อาจเป็นจังหวะที่มีเงินทองไหลเข้าดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะเรื่องราวในเชิงการหาผลกำไรผลประโยชน์นะบางช่วงมีจังหวะหยิบจับทำกำไรรวดเร็วนะคะมีโชคฟลุกทางการค้าการขายนะคะหรือว่าหมายถึงเรื่องของการไปแย่งชิงประมูลแข่งขันในเชิงงานการต่างๆบางทีได้มานะเนื่องจากดาวกลุ่มนี้นะคะก็บันดาลลาภผลให้กับชาวมังกรในส่วนหนึ่งด้วยนะคะช่วงนี้นะคะลาภผลของชาวมังกรนะคะก็คือดาวอังคารอยู่คู่กับราหูนะเป็นดาวการเงินนะคะเรียกว่าจะเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันในเชิงธาตุลมนะธาตุลมก็คือความรวดเร็วนะคะปุบปับฉับพลันมาเร็วไปเร็วนะโดยเฉพาะช่วงนี้ดาวพระเกตุกระตุ้นภพเรือนการเงินนะคะดังนั้นช่วงนี้อะไรรีบๆด่วนๆบางทีมันเป็นช่องทางการเงินนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเดินทางนะคะงานการที่มีเวลาให้เตรียมตัวน้อยหรืออะไรที่มีเข้ามาให้เราแก้ปัญหานะบางทีมันก็เป็นเชิงการงานหาผลกำไรผลประโยชน์จากเรื่องความรวดเร็วปุบปับฉับพลันของชาวมังกรในช่วงนี้นะคะ สำหรับสิ่งที่ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันเนื่องจากช่วงนี้ดาวพฤหัสโคจรรวดเร็วในภพเรือนปุตตะนะคะและเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยนะคะคำว่าวินาศมักหมายถึงเรื่องของสิ่งที่คาดไม่ถึงการใช้จ่ายแบบว่านอกแผนนะหรือช่วงนี้การรั่วไหลก็มีมากด้วยจากเรื่องของภาระเลี้ยงดูนะคะ ลูกหลานบริวารนะมีจังหวะหยิบจ่ายใช้สอยกันเงินนะคะหรือคุณใช้เงินไปกับเรื่องสัตว์เลี้ยงนะภาระผูกพันดูแลส่งเสียต่างๆช่วงนี้ก็จะ มีอย่างรวดเร็วได้นะเรียกว่าบางช่วงควักเงินก้อนนะเนื่องจากดาวพฤหัสช่วงนี้นะคะ เดินโคจรเร็วกว่าปกตินะคะรวมทั้งลาภผลช่วงนี้ก็ได้มาปุบปับได้ดังนั้นมีลักษณะได้มามักเก็บไว้ไม่ค่อยอยู่นะคะหาเงินได้รวดเร็วบางทีนะคะแต่ก็จ่ายออกไปอย่างรวดเร็วได้เช่นกัน นอกจากนี้นะคะดาวพุธที่ย้ายเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะเป็นเจ้าเรือนอริด้วยส่วนหนึ่งเรื่องของการ ติดต่อสื่อสารเจรจาในช่วงท้ายเดือนไปแล้วนะอาจจะต้องใช้ความอดทนพยายามมากขึ้นหากคุณทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องยื่นเรื่องเอกสารวิ่งเต้นนะคะอาจมีจังหวะคลุกคลักหรือต้องพยายามเพิ่มขึ้นนะแต่มันก็ไม่ได้เป็นเชิงอุปสรรคมากมายนักเรียกว่ามันจะเป็นเชิงคลุกคลักแก้ไขปัญหาก่อนแล้วจึงสำเร็จในภายหลังนะคะ เรื่องของการมีปัญหาเกี่ยวกับอุปกรณ์นะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีที่ใช้ทำมาหากินช่วงนี้อาจมีจังหวะ รวนๆนะหรือว่าแก้ไขปัญหาซ่อมแซมต่างๆเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับภาพรวมชาวมังกรนะคะช่วงนี้หากเรามองกันในถึงเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะดาวมฤตยูก็ส่งผลในเชิงเรื่องของความผันผวนดังนั้นเรื่องของการลงทุนต่างๆการ จะเก็งกำไรต่อยอดนะช่วงนี้ต้องระมัดระวังรอบคอบนะก็มีแนวโน้มบางช่วงพลิกดีก็ได้บางช่วงพลิกเสียหายก็ได้เหมือนกันนะคะอะไรที่หวังตั้งใจมากๆช่วงนี้อาจจะคลาดเคลื่อนได้ในขณะเดียวกันสิ่งที่ได้มาไม่ว่าจะเป็น ลาภผลการเงินการงานบางทีได้มาแบบไม่คาดหวังนะคะซึ่งดวงดาวช่วงนี้ก็ถือว่าส่งผลในความผันผวนไม่แน่นอนในส่วนหนึ่งนะคะสำหรับชาวมังกรนะคะที่สนใจเรื่องลาภลอยนะเรื่องอะไรที่เป็นเชิงเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ แหล่งที่มาทางโชคลาภก็อาจจะได้มาจากเรื่องความคิดความฝันได้ช่วงนี้ใครที่ฝันแปลกๆฝันเป็นมงคลฝันดีนะคะก็ถือว่าคุณอาจจะได้โชคมาจากเรื่องเหล่านี้นะคะรวมไปถึงดาวพระเกตอยู่ในภพเรือนการเงินนะคะกระตุ้นดาวประจำตัวนะดังนั้นสิ่งที่ มองไม่เห็นนะบางทีก็มาให้ลาภให้ผลในเชิงใครที่มีจิตสัมผัสมีซิกเซนส์นะคะก็อาจจะได้ลาภจากเรื่องเหล่านี้นะคะเรียกว่าเป็นความสามารถนะหรือลาภผลเฉพาะตัวได้นะสำหรับดวงชะตาชาวมังกรนะคะใครที่ไม่มีเรื่องเหล่านี้ก็อาจจะไปได้ลาภได้ผลจากเรื่องทำมาค้าขายหาเงินหาทองเดินทางในช่วงนี้นะคะก็ขออวยพรให้ชาวมังกรนะในช่วงที่ดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีนะคะมีความก้าวหน้าในสิ่งที่หยิบจับทำอยู่นะคะรวมทั้งใครมีภารกิจมากภารกิจเยอะก็ขอให้ผ่านพ้นสำเร็จลุล่วงนะกับสิ่งที่หวังที่ตั้งใจในช่วงนี้นะคะให้ไว้เป็นข้อมูลสำหรับชาวมังกรแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ